สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จอย ชวนชื่นโดนดูถูกว่าจนขายของเลี้ยงลูกจากสถานการณ์ในประเทศไทยที่ตอนนี้เหมือนจะค่อยๆคลี่คลายลงแล้วส่งผลให้รัฐบาลปลดล็อกทุกอาชีพทำให้ตอนนี้คนในแวดวงบันเทิงกลับมายิ้มได้อีกครั้งเพราะมีทั้งคอนเสิร์ตและงานอีเวนต์ให้ได้ไปกันแบบรัวๆตลกสาวชื่อดังจอย ชวนชื่นได้เปิดใจกับรายการอัปเดตงานหลังเปิดประเทศโดยเจ้าตัวเผยว่าเริ่มกลับไปถ่ายละครและซีรีส์บ้างแล้วรวมถึงรายการต่างๆก็เริ่มกลับมาขอคิวไปถ่ายทำแล้วแต่หลักๆจะมีรายได้เน้นหนักไปในส่วนของการรับรีวิวสินค้าทั้งนี้จอย ชวนชื่นเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนไม่มีงานติดต่อเข้ามาเลยทำให้รายรับเป็นศูนย์แต่รายจ่ายยังคงเท่าเดิมไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินและช่วงนี้ยังมีจ่ายค่าเทอมลูกด้วยรวมแล้วก็หลายหมื่นบาทต่อเดือนถามว่าหาเงินจากไหนพี่จอยบอกว่าปกติแล้วตนจะเป็นเสาหลักของบ้านในการหาเงินสามีก็จะเป็นเหมือนแม่บ้านคอยดูแลตนและลูกแต่เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ก็ต้องสลับหน้าที่กันคือตนอยู่บ้านแต่สามีออกไปทำงานหาเงินยอมรับว่าแอบเกรงใจเพราะไม่เคยต้องใช้เงินของสามีเลยสามีออกไปทำงานก็พอช่วยได้ครั้งหนึ่ง 4-5 พันบาทบางครั้งอาทิตย์หนึ่งได้หมื่นกว่าเพราะเมื่อก่อนเราให้เขาดูแลลูกอย่างเดียวเพราะคิดว่าเราไปทำงานแล้วได้มากกว่าตอนนี้วันละพันกว่าบาทมีค่ามากแต่ก็ไม่กล้าใช้เงินเขาเลยรู้สึกผิดอย่างเขาได้มาแล้วเขาต้องโอนมาให้เรา 2,000 เอาไปใช้จ่ายก็ไม่กล้าใช้รู้สึกว่ากว่าเขาจะได้เงินมามันคือหยาดเหงื่อแรงงานของเขาถ้าเราทำเองเรากล้าใช้เราได้มาทีก็ได้เยอะหน่อยมันก็ไม่ค่อยรู้สึกแต่พอเขาทำก็รู้สึกเลยว่าไม่กล้าใช้เงินเขาคือมันต้องเอาได้กี่บาทก็ต้องเอาแฟนพี่เขาก็มาพูดว่าเราอยากได้นะแต่ต้องเช่าในราคา 5,000 กว่าบาทเราก็เลยบอกเขาว่าเอางี้ถ้าวันนี้เราขายได้พรุ่งนี้เราไปบูชากันถ้าเขาอยากอยู่กับเราเราก็ต้องได้ปรากฏว่าวันนั้นขายดีมากได้เกือบ 20,000 เช้าอีกวันก็ไปเลยทางคนขายก็บอกว่าเชิญท่านเข้าบ้านได้เลยพอไปถึงบ้านเราก็ทำน้ำพุให้ท่านตั้งเรียบร้อยแล้วแฟนเป็นคนจุดธูปขอเลยขอให้เรามีงานพอปักธูปปุ๊บประมาณ5นาทีมีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาให้เราไปเล่นซิทคอมจะรับไหมเราก็ดีใจมากไม่คิดว่าจะได้ผลเลย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ